สุขสันต์วันแม่ แล้ว อยากฆ่าแม่ อยากฆ่าแม่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อ
หนูชื่อเทย่าค่ะ
มาม่าเหมือนอะไรคะ
มาม่าเหมือนกับหน้าเหมือนกับนางฟ้าสวยมากเลยค่ะ สวัสดีครับ แม่ฝันแม่ผมเหมือนนางฟ้า ใจดีด้วยแล้วก็ สอนการบ้านให้ผมแล้วก็ทำกับข้าวให้ผม และ ก็ ซื้อของเล่นให้ผมด้วย สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกายนัทค่ะว่าจะให้หมาเป็นนางฟ้า
นะคะ
น่ารัก น่ารักอย่างนี้ ช่วยเรื่องภาวะหกลงไม้ช่วยล้างแผลและปิดแผลให้แม่หนูนั้น ฉัน รักแข็งแรง
ทำไมครับ เพราะว่าอะไรนะ
เพราะแข็งแรง
แข็งแรง เอาไว้ปกป้องใคร
หนู
หนูอยากบอกอะไรกับแม่ครับ
หนูอยากบอกว่าหนูรักแม่ นึกถึงคุณแม่ ไหน
นึกถึงใครคะ
นึกถึง นึก นึกถึงผู้หญิงร้องเพลง
ทำไมถึงนึกถึงผู้หญิงร้องเพลงคะ เพราะว่าอะไรคะ
ไม่รู้
เพราะว่าหม่ามีร้องเพลงใช่ไหม
ใช่
อ่าไหนลองพูดสิคะ เพราะว่าหม่ามีร้องเพลงค่ะ
มันมีร้องเพลงค่ะ แม่หนูเหมือนเชฟกระทะเลยเพราะว่าแม่ทำของอร่อยอร่อยให้กินอย่างไข่ตุ๋นอร่อย แม่ทูเป็นนางฟ้าเพราะว่าหนูรักแม่ที่สุดสวัสดีค่ะ สมัครงานเพราะว่ามาม่าทำหาเงินมาให้พวกเราเรียนหนังสือ นึกถึงแม่นึกถึงหนังสือ แม่อ่านนิทานเวลาหนูขอ ทุกที สวัสดีค่ะ I think my mom looks like an angel because she's good be and beautiful. ขอบคุณค่ะ หนังสือเพราะแม่ให้ความรู้และช่วยสอนและตักเตือน สุขสันต์วันแม่อย่างมาก สวัสดีค่ะ หนูดีเปรียบแม่เป็นสมุดค่ะ เพราะแม่ให้ความรู้หนูเยอะๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ผมเปรียบเหมือนแสงอาทิตย์ ที่ นำทางในการเรียน และ ชีวิต
หนูนึกถึงแม่ว่าเป็นไฟเพราะว่าแม่ชอบเปิดไฟให้หนูตอนที่หนูซ้อมเปียโน หรือว่าซ้อมอย่างอื่นค่ะ
สำหรับคุงแม่เปรียบเสมือนบ้าน เพราะเวลาเราอยู่ในบ้านเรารู้สึกปลอดภัย และมีความสุขเหมือนอยู่ในอ้อมอกของแม่ คุงรักแม่นะครับ
เวลาผมคิดถึงแม่ ผมคิดถึงแม่ว่าเป็นเครื่องคิดเลข เพราะแม่ของผมคิดเลขเก่ง ขอบคุณครับ
แม่ของผมเหมือนหนังสือ เพราะว่าแม่ของผมเป็นคนให้ความรู้กับผม และคอยช่วยผมเวลาที่ผมมีปัญหา เป็นเหมือนหนังสือเพราะคุณแม่ช่วยสอนหนูในเวลาที่หนูไม่รู้ การบ้าน
สุพีรักแม่ครับ ขอให้แม่สุขภาพดี ขอให้พระเจ้าอวยพรครับ
โอเคแม่